วันนี้ของหรอยสามอย่างเลยค่ะ ผัดเผ็ดลูกเหรียง กินกับลูกตอและก็ลูกเนียง จัดเต็มไปก่อน ต่อเช้าไปทำงานค่อยใส่แมสเอา <laughs> ก็คนมันชอบทำปรือได้ บูมจะเอาเครื่องแกงคั่วกับเคยกุ้งลงไปผัดกับน้ำมันพอหอม ตามด้วยหมูสามชั้น ผัดให้เนื้อหมูเข้ากับเครื่องแกง เติมน้ำลงไปค่ะ ปรุงรสน้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส ได้รสที่ชอบแล้ว บูมก็ใส่ลูกเหรียงลงไปเลย ผัดไปจนกว่าลูกเหรียงจะสุก แล้วก็โรยใบกรูดเพิ่มความหอม เครื่องแกงที่บูมใช้จะเป็นเครื่องแกงใต้ของแม่บูมเอง รับรองว่าเผ็ดถึงเครื่อง สนใจสั่งซื้อทักมาได้เลยค่ะ วันนี้บูมจะเจียวไข่กัน บูมใช้ไข่สามหน่วย ปรุงรสแต่น้ำปลา ระหว่างนั้นก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย ไข่เจียวฟูๆ กรอบนอกนุ่มใน กลิ่นนี่ลอยมาแต่ไกล แค่ได้ยินเสียงก็ชวนให้เหนื่อยข้าวแล้วค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆ มากินกับไข่เจียว แล้วก็ผัดเผ็ดหมูกับลูกเหรียง หน่อตอสด ตอดอง ลูกชิง ลูกเนียง หรอยจนข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ